ตามหลังสหรัฐอเมริกา
สวัสดีค่ะ มาตำส้มตำกันนะคะ นี่ค่ะ ซื้อมาเป็นแพ็คค่ะ
และทั้งหมดนี้คือ Express News
มีปู มีมะละกอ มีน้ำตาลปี๊บ
ก้าวข้ามทุกความท้าทายในแบบคุณ
มีกระเทียมมีพริก
New Ford Ranger เอ็กซ์
เปิดสิมันมืด
เอ็กซ์ Pro รับประกันเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังนาน
เปิดอีกก่อน
สิบ ปี หรือแสนห้าหมื่นกิโลเมตร
มีมะนาว
ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งถึงสามสิบ
นี่ค่ะเป็นแพ็ค
เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ Live the Ranger Life.
ไม่ว่าบีนี่เลยแม็กกี้ซอสปรุงอาหารที่แม่เลือก
แกะก่อน นี่มะนาว
จะข้าวผัดสายฟ้า หรือเมนูไหนๆก็
มะเขือเทศ เนี่ยพริกกระเทียม
แค่มีแม็กกี้ฝีมือแม่ชมก็อร่อยจนใครๆก็ต้องชม
ใส่พริกแห้งอีกเหรอทิศ
ให้ทั้งหมดเลย
ใส่พริกแห้งให้อีกก่อน แกกลัวไม่เผ็ด
เยอะๆเลย
พอแล้วกินไม่ได้ เนี่ยพริกเต็มเลย ประมาณ ยี่สิบเม็ด พริกแห้งกับพริกสดรวมกัน
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนหมัดมวยที่ชมทางบ้านนะครับ และก็อยู่ที่นี่ครับศูนย์ไนท์บาซ่าเดอะบาซ่าเธียเตอร์รัชดาภิเษกแห่งนี้นะครับต้อนรับทุกคนเข้าสู่มวยสากลที่มันที่สุดในประเทศไทยกับ The Fighter Thailand หรือ The Fighter World Boxing
เปิดมวยอีกแล้ว
และวันนี้ครับเราถ่ายทอดสดผ่านทาง Channel
เปิดดูคนเดียวเลยคนเดียว
<laughs> ไม่มีอะไรดู เนี่ยพริกยี่สิบเม็ด
สุดจริง
ใส่
ต้องเผ็ดแน่ๆเลย
ใส่อีก
เจ็ดน่องเน้น
พอแล้ว
เน้นเน้นเจ็ดน่องหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทถึงหกเมษายน บ้านเหนือ แป้งเย็นโปรเทคสองกระป๋องแปดสิบห้าบาท แอร์ แอล จี หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท เป๊ปซี่สองขวดห้าสิบสองบาทถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมนี้ที่โลตัส
นักร้องเสียงอบอุ่นเคยมีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอ
จะต้องว่ายน้ำข้ามแม่น้ำ
แล้วก็ใส่มะนาวอ้อยใส่ มะเขือเทศ มีดไม่เคยคมเลย ต้องไปซื้อที่ลับ
เหมือนกันฝรั่งมันหยิบไปแก้ว
ซื้อใหม่ไหม
ให้มันมา
อันเก่าเอาทิ้ง
มันยังไม่เก่าเลย เมื่อเช้าไปซื้อที่ลับแล้วมันไม่มี เขาบอกหมด
ต้องหาซื้อในที่สว่างซื้อที่ลับ
แม้คุณจะไม่มองฉันก็ไม่เป็นไร
ปัญญาอ่อน
เพราะถึงยังไง ฉันก็จะมีแต่คุณเสมอ เพลิงปริศนา เริ่มจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้เวลาสองทุ่มครึ่ง
นี่ มะเขือเทศ มะเขือเทศลูกเล็ก ใส่เยอะๆเลยอร่อยดี
บอสใหญ่ของเราต่อคุณเอคุณหนุ่มนะครับทั้งคู่งานเยอะมากเอาถามเรื่องวิธีการแบ่งเวลาดีกว่า
ก็มีครับก็ต้องแบ่งเวลาพักผ่อนบ้างก็อยู่กับครอบครัวแล้วก็ทำกิจกรรมที่เราแบบชอบอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างพี่เอนี่แอนเห็นสะสมพวกปืนด้วย
อ๋อก็มีบ้าง
ผู้ชายไงปืนนาฬิการถยนต์ก็อยู่แค่นี้
พี่หนุ่มล่ะคะ
หลักๆแล้วเสาร์อาทิตย์จะไม่ทำอะไรเลย คือเสาร์อาทิตย์ที่อยู่อยู่ที่บ้านให้ได้มากที่สุดยกเว้นมีถ่ายเพราะว่าวันธรรมดาแทบไม่ได้อยู่เลย ก็ต้องตัดต่อด้วยอะไรด้วยแต่เสาร์อาทิตย์นี่จะพยายามที่จะหลีกเลี่ยงการทำงานที่สุดถ้ามีโอกาสก็ถ้าได้ไปต่างจังหวัดกับที่บ้านกับครอบครัวก็จะไป พยายามไปให้ได้
หลายๆคนมองภาพพี่เอเนี่ยว่าเป็นผู้ชายเนียบๆเรียบร้อยสุขุมนุ่มลึกอยากจะรู้ว่าพี่เอชีวิตจริงๆมีมุมตลกแต่ว่าอยู่ดีปกติพี่จะเต้นเต้นเต้นอะไรแบบนี้ไหมคะพี่เอ
ปกติไม่คงไม่ลุกขึ้นมาเต้นนะ แต่ว่าแต่ถามว่ามุมตลกมีไหมก็มีบ้างนะครับอยู่กับเพื่อนๆอยู่กับคนสนิทสนิทก็ก็ก็มีตลกเพราะว่าโตมากับ การดูตลกอ่ะสมัยก่อน
มะนาวแพงมากเลยนะตอนเนี้ย
ผมมาทันยุคแบบโทษนะครับ
สามลูกสิบ
คาสเซ็ตตลกสมัยก่อนด้วยซ้ำไป
คือไม่ใช่ไม่ใช่วิดีโอ
กินมะขามเปียก
เป็นเทปคาสเซ็ต
ใช่
แล้วก็เสียบ
มะขามเปียกก็ไม่มี
สมัยนั้นถ้าดังสุดที่ที่คนชอบฟังมากคือพี่เด๋อ
ไม่มีภาพเหรอ
ไม่มีภาพครับเสียงเขาเล่นตลกกันอย่างเดียว
แต่เมื่อก่อนนะพี่เอเขาจะทรงนิ่งๆแต่ช่วงหลังพี่เอเริ่มหลุดเยอะตั้งแต่เขาแจ็คแฟนฉัน พี่เอไม่ได้นะพี่เอ ภาพลักษณ์พี่เอเสียพี่เอลองเปลี่ยนดูไหมฮะ
เปลี่ยนเลยครับ
เอานุ้ยไปแทนแจ็คดู
ใส่ปลาร้าไหม
พี่จะดูดีขึ้น แนะนำตามพี่มาก
บอสคนนี้ยังโสดใช่ไหมครับ
จริงๆก็มีพี่โน่เป็นไอดอล
น้ำตาล
อย่าเลยครับอย่าเลยครับผม
เผื่อพี่โน่มีอะไรแนะนำพาไปเอ่อท่องเที่ยวบ้าง
ได้ครับได้สะดวกครับ
ตุ๊กตาเหมือนพ่อสักตัวไหมคะ
พี่สั่งมาเพิ่มขนาดนั้นเลย
ได้ครับจะเอาตัวไหนบอกมา
ผงชูรส
พ่อเป็นไอดอลเลยฮะ ถ้าเป็นเขาเป็นไอดอลตอนนี้เขาเริ่มใช้ยาช่วย
ค่ะ พี่หนุ่มบ้าง
ครับ
พี่หนุ่มเนี่ยนะคะหลายๆคนเห็นลุคพี่หนุ่มก็จะนึกถึงความเป๊ะความเนี้ยบจนหลายๆคนบอกว่าพี่หนุ่มดุตัวจริงดุไหมพี่
ผงนัว
ไม่ดุ
ใครบอกไม่ดุ
น้ำปลา
นี่คิดเอง
นี่
ผมว่า
ถ้าเวลาทำงานนะแม้แต่ผมนะเขาก็เชิงเชิงดุไม่ได้ดุแต่ว่าเขาจะเข้ามาเขาจะเป็นกฎเป็นระเบียบของเขาเขามีมีวิธี
ปู
ไม่ได้ดุไง
ยังหลบอย่างนี้หลบไม่ต้องไอ้หนุ่มมา ยังเป็นอย่างนี้เลยอ่ะไอ้หนุ่มมาแล้วอยู่ดีๆเดินปรีเข้ามาเนี่ยสมัยทำทำกระทะเหล็กด้วยกันเขามาแล้วพวกเราจะไอ้หนุ่มมา
จริงเหรอ
อืม
พี่หนุ่มไม่ดุเองเลย
แล้วพี่ทำอะไรอ่ะ
ก็ไม่รู้
พี่ทำอะไรอยู่ตอนนั้น
นี่มันนอกเรื่องไง
ถ้าเราดูใน Facebook เขาก็จะแบบเล่นตลอดเวลา
อืม
เขาทันสมัยตลอดเวลานะฮะ
ขอบคุณนะครับ
สบตากันก็รู้ใจ
มาทางพี่เอบ้างสิแอร์ดุไหมเวลาทำงาน
ผมก็รู้สึกว่าตัวเองไม่ดุนะแต่คนอื่นเขาบอกว่าเราดุเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมทำไมคนอื่นเขาคิดอย่างนั้นเราก็แค่อยากให้งานมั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 นได้ได้คุณภาพที่สุดแล้วก็พยายามจะลง
ชิมก่อนไม่น่าเอาช้อนมา จืด
detail ในทุกๆเรื่องก็ไม่ดุนะพี่
ไม่น่าจะ
มีกฎกติกาอะไรในการทำงานร่วมกันกับพนักงานที่พนักงานต้องรู้ไว้ไหม
ก็เคารพในความในในหน้าที่ของแต่ละคนนะครับเพราะว่าการทำรายการโทรทัศน์เนี่ยมันไม่ใช่คนใดคนหนึ่งจริงๆนะพี่มันโอ้โหเรามาในกองนี่คือกองเล็กๆก็ต่ำๆก็สามสิบสี่สิบคนกองใหญ่ๆนี่สองร้อยคนก็มีเราเราก็ต้องเคารพซึ่งกันและกัน
ใช่ใช่ อืม ถ้าถ้าตกกับผมก็ไม่มี
นะครับ
ให้ความเคารพซึ่งกัน
ก็คือถ้าถ้าพูดอะไรถูกใจผมผมก็โอเค พูดอะไรแล้วตรงกันก็โอเค
โอ้ยมันง่ายนะพี่
อันนี้ ถ้าเป็นสเกลเล็กแบบพ่อเนี่ยคนจะมาทำงานกับพ่อก็จะพูดไว้เสมอเลย
ว่า
จงทำในสิ่งที่พ่อพูด แต่อย่าพูดในสิ่งที่พ่อทำ
ไม่แต่ของพี่เอเห็นว่าพี่เอเซนน่ะก็จะมีแผนกหนึ่งที่เอาไว้แบบว่าวัดผลความสุขของพนักงานด้วย
เออ
ก็จริงๆต้องบอกว่าเราทำรายการโทรทัศน์มันก็มันต้องเริ่มต้นตั้งแต่การเนี่ยการทำงานร่วมกันเพราะฉะนั้นถ้าทำงานร่วมกันแล้วความสุขเนี่ยเออก็วัดประมาณนึงนะครับพี่ว่าเออวัดดูว่าอารมณ์ดีไหมอะไรแบบเนี้ย
อ่า
เรามาทำงานก็อยากให้ทุกคนยิ้มให้กันถ้าเรามีความสุขในการทำงานเดี๋ยวผลงานมันออกมาดี
อืม
ครับ
เรามีความสุขทีมงานก็จะมีความสุขนะครับการทำงานร่วมกันก็จะไปไปได้ราบรื่น
ถ้าสมมติวันนี้ณวันนี้ที่ไม่ได้อยู่ในบทบาทนี้แล้วแล้วไม่ได้ทำงานในวงการบันเทิงไม่ได้แบบทำรายการโทรทัศน์อะไรเงี้ยฮะ
อ๋อ
ที่อยากทำ
เออเออ
อ่า
คิดว่าตัวเองจะจะทำอะไร
โอ้โห
ยังไม่ได้คิดเลยอ่ะอันนี้คืออาชีพหลังเกษียณนะครับพี่
อันนี้ต้องถามพ่อก่อน ต้องถามพ่อก่อน
เกษียณเกษียณต้องเหมือนเกษียณ
ของผมก็คง ชอบทำอะไรที่เกี่ยวกับอาหารอ่าก็คงไปในสายอาหารแล้วก็อีกอันที่คิดไว้ก็คือพวกเป็นครัวนะถ้าถ้าถ้าไม่ทำอะไรแล้ว
จริงๆถ้ามีโอกาสไม่ทำอะไรเลยอยากอยู่นิ่งๆอยากจะแบบโทษนะฮะนั่งหายใจธรรมดาธรรมดาไม่ต้องเครียดอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะชีวิตที่ผ่านมามันทุกวันทุกนาที มันก็เริ่มมีแต่ความเครียดเป็นคนชอบดูทะเลเป็นคนชอบแบบนั่งมองทะเลไปเรื่อยๆนั่งแบบทอดอารมณ์ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยอยู่นิ่งๆอย่างนั้นทั้งวัน
ชิม
แอนมั่นใจว่าประชาชนยังไม่พี่ๆหยุดแน่นอน เพราะว่ารายการที่พี่ๆทำเนี่ย success มากแอนอยากรู้ว่าในมุมของพี่ๆคิดว่ารายการของเราประสบความสำเร็จแค่ไหนคะ
อืมอร่อย
ประสบความสำเร็จไหมก็ผมว่ามันเป็นขั้นตอนมากกว่ามันเป็นลำดับขั้นนะครับโอเคซีซั่นแรกมันก็จะมีการเรียนรู้การลองผิดลองถูกซีซั่นต่อๆไปมันก็เป็นการที่จะต้องปรับปรุงเพิ่มเติมมันมันก็ยิ่งท้าทายเราไปเรื่อยๆยิ่งเราทำไปนานขึ้นนานขึ้นเท่าไหร่เนี่ยมันเป็นการที่เราจะต้องบอกว่าเราก็ต้องยิ่งพัฒนาตัวเองเพราะมาตรฐานเราก็ต้องก็ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับถามว่าประสบความสำเร็จไหมในระดับหนึ่งดีกว่าความแข็งแรงของทีมงานเป็นสิ่งสำคัญเป้าหมายจริงๆสำหรับผมคืออย่างที่บอกครับอยากจะซื้อรายการแล้วก็เอาไปขายต่างประเทศบ้างเราซื้อรายการกันมาเยอะแล้วผมเชื่อว่าพี่หนุ่มและผมเอง
ใส่ถาดดีกว่า
เสียเงินค่า format ไปเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้ว
ครับอยากเอาค่า format คืน
อยากเรียนรู้จากเขาว่าเขาคิด